ช่วงนี้ใกล้สอบนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นมัธยมนะครับหรือไม่ก็คนที่จะกำลังจะสอบเข้ามหาลัยเนี่ยหรือว่าคนที่อยู่มหาลัยเนี่ยก็ใกล้สอบแล้วเหมือนกันนะครับเช่นผมเองนะฮะช่วงนี้ใกล้สอบแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนผ่อนคลายนะครับแล้วก็ช่วงใกล้สอบเนี่ยหลายคนอาจจะมีอาการแบบว่ากดดันใช่ไหมมีแบบเครียดแบบสอบครั้งนี้กูทำได้ป่าวะพอเวลามันเครียดแล้วมันจะทำอะไรไม่ออกครับเวลามันกดดันแล้วแบบที่มันก้าวขาไปข้างหน้าไม่ได้ครับวันนี้ก็จะมาแชร์กันว่าเราสามารถจัดการตัวเองยังไงได้บ้างนะครับในตามสไตล์ของผมนะเพราะว่าอาจจะใช้ไม่ได้กับบางคนนะครับแล้วก็มันก็ไม่ได้ดีที่สุดด้วยอันนี้ก็จะมาแชร์เฉยๆนะครับว่าทำยังไงแล้วก็มันใช้แนวคิดยังไงในการอ่านหนังสือนะครับก็เอาจริงผมก็ไม่ได้เรียนเก่งขนาดนั้นนะครับก็พอถูๆไถๆได้แล้วก็เอาไปปรับใช้เพื่อที่จะลดความกดดันแล้วก็ความเครียดในตัวเองได้นะครับอย่างแรกเนี่ยที่ผมทำก็จัดตารางอ่านหนังสือให้ชัดนะครับแล้วก็พยายามทำตามนั้นนะครับการจัดตารางอ่านหนังสือนะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับสมมตินะครับเรามีวิชาเรียนวิชาที่ยังสอบเนี่ยเยอะมากเลยเอาจริงไม่ต้องเยอะมากก็ได้เอาจริงประมาณสัก 3-4 วิชาเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วใช่ไหมครับเวลาที่เรายังไม่ได้จัดเราจะรู้สึกว่ามันเยอะมากๆแชร์ในมุมผมนะครับเทอมที่แล้วผมสอบ2ตัวนะครับ2ตัวก็คือเขียนโปรแกรมกับคณิตศาสตร์เทอมนี้เนี่ยแม่งมีเยอะมากเยอะมากขึ้นแบบเท่าตัวประมาณสอบประมาณ5ตัวคือที่จะสื่อก็คือว่าวิชามันดูเยอะครับแต่ว่าพอผมเอามากางแล้วก็ทบทวนว่าเราจะใช้เวลาที่เหลือตรงนี้ในการอ่านยังไงได้บ้างแล้วก็วางแผนเลยว่าวันนี้เราต้องอ่านเรื่องนี้วันนี้เราต้องอ่านเรื่องนี้สมมติวิชานี้เนี่ยมีเรื่องที่ต้องอ่าน4เรื่องเราอาจจะแบ่งอ่านสัก2วันวันนี้2เรื่องแรกอีกวันนึงก็อีก2เรื่องนะครับพอเราแบ่งได้แบบนี้แล้วเราก็จะสามารถแบ่งได้ว่าเอ้ยวันนี้อ่านวิชานี้วันนี้อ่านวิชานี้นะซึ่งถ้าเราเหลือเวลาเยอะสามารถแบ่งได้แบบกระจายเต็มที่เลยครับแต่อย่าลืมนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับวันก่อนสอบ1วันเราต้องทบทวนนะฮะไม่ใช่อ่านปุ๊บแล้วปล่อยทิ้งชิบหายนะครับเวลาเราอ่านแล้วมันไม่เข้าใจเนี่ยมันก็จะไม่เข้าใจแล้วมันก็จะลืมนั่นแหละครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปก็คือว่าเวลาอ่านหนังสือแล้วมันไม่เข้าหัวอย่าพยายามอัดมันเข้าไปแต่ให้คิดซะว่าเราอ่านเพื่อให้เรารู้มากขึ้นพอเวลาเราอ่านเพื่อที่จะเอาไปสอบเนี่ยครับคือเราจะอัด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 เหี้ยแล้วเราต้องอ่านตรงนี้ให้รู้เรื่องอ่านท่อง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 สอบเสร็จลืมแล้วพอความรู้บทเรียนต่อไปครับที่เราเรียนในห้องเรียนหรือว่าเรียนในเลคเชอร์อะไรเงี้ยพอเวลามันเอาไปใช้มันใช้ไม่ได้เพราะว่าเราอ่านเพื่อสอบครั้งนั้นแล้วก็จบไปแล้วนั่นเองนะครับอาจจะมีติดปลายนวมนิดนึงอาจจะแบบเสี้ยวๆนิดนึงพอจำได้พอจำหลักการได้แต่ว่าพอถ้าจะเอามาใช้จริงเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับดังนั้นเวลาเราอ่านหนังสือไม่เข้าหัวนะครับลองคิดซะว่าเราอ่านเพื่อที่จะรู้มากขึ้นลองปรับตรงนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมปรับเพื่อที่มาคิดอย่างเงี้ยไม่ยากเหมือนกันเพราะว่าเวลาเราเรียนแล้วเนี่ยมันอะไรที่มันสูงขึ้นนะครับคือมันจะยากขึ้นอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเพราะว่าถ้าเราเรียนแบบสอบแบบเท่าเดิมไม่รู้เราจะเรียนไปทำไมฮะเพราะว่ามันง่ายเหมือนเดิมนะฮะดังนั้นนะครับการที่เราอ่านอะไรที่มันยากขึ้นแล้วมันไม่เข้าหัวคิดซะว่าเราจะได้รู้มากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็อันนึงนะครับที่เอามาแชร์กันก็คือคลายเครียดบ้างนะครับไม่ต้องเครียดขนาดนั้นเพราะว่านี่คือการสอบครับนี่การวัดความรู้ที่เรามีในตอนนี้วงเล็บว่าในตอนนี้การทบทวนความรู้ก็คือการอ่านหนังสือนะครับดังนั้นไม่ว่าข้อสอบจะยากขนาดไหนครับยังไงก็ตามมันก็จะอยู่ในกรอบที่เราเรียนรู้อยู่ดีนะครับดูไว้นะครับว่าเราสอบเรื่องอะไรบ้างแล้วเราไม่ต้องกดดันตัวเองมากนะครับว่าเฮ้ยเชื่อวิชานี้เราไม่ได้ว่ะเรา เชี่ยเราต้องตายห่าแน่ๆเราสอบไม่ได้เราต้องตายห่าแน่ๆไม่ตายนะครับคือสอบตกไม่ตายความเครียดนี่เลยครับมันจะทำให้เราตายได้ในอนาคตในระยะยาวอะไรก็ช่างเลยครับไม่ต้องกดดันตัวเองเยอะการสอบไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตนะครับหลังจากที่พูดไปเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วมังฝากไปเลยกดตัวไอไว้นะครับไม่ต้องเครียดมากเลยครับการสอบไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตนะครับเกรดไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตจริงๆนะครับเอาความรู้ตรงนั้นกอบโกยเอามันมาให้มากที่สุดนะครับในช่วงการอ่านหนังสือเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาทองช่วงเวลาฟาร์มความรู้หลังจากที่เราปล่อยปละละเลยตัวเองมานานนะครับฟาร์มความรู้เกาะไว้กับตัวเองให้มากที่สุดนะครับแล้วก็เอาความรู้ตรงนั้นไปสอบแล้วก็สามารถนำเอาความรู้ตรงนั้นไปใช้ในอนาคตได้ประมาณนี้ที่ผมจะมาฝากวันนี้มันก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะแล้วก็นั่นแหละมันก็ใกล้สอบแล้วรวมถึงผมด้วยใกล้สอบก็จะมาย้ำเตือนตัวเองเหมือนกันนะครับว่าเราต้องพยายามคิดแบบนี้ไว้ครับเพราะว่าถ้าเราแบบว่ากดดันตัวเองไปหรือว่าไม่กดดันตัวเองเลยปล่อยปละละเลยตัวเองชิบหายพอดีไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับที่ผมมาฝากวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้การสอบของทุกคนเป็นไปได้ด้วยดีนะครับช่วงนี้ก็อ่านหนังสือกันไปก่อนนะครับอาจจะไม่ได้ลงคลิปมากขออภัยนะครับแล้วก็คลิปแรกของช่องนะครับครบ 100,000 sub พอดีนะขอบคุณทุกคนเอ้ยไม่ใช่ครบ 100,000 วิวพอดี 100,000 sub หาอะไรล่ะ <laughs> 100,000 วิวนะขอบคุณทุกคนมากครับที่หลั่งไหลเข้ามาดูนะครับก็สัญญาว่าจะทำคอนเทนต์ที่มันดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่อยากยืดยาวอะไรมากนะครับทุกคนจะได้ไปอ่านหนังสือกันแล้วนะครับผมโอเคไว้เท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ